วันนี้มาดู One Battle After Another หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า หนังเรื่องล่าสุดจากผู้กำกับ Paul Thomas Anderson ที่กระแสวิจารณ์ในต่างประเทศดีมาก เลือกดูแบบพากย์ไทยนะครับ หนังจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับ หลังดูจบแล้วบอกเลยครับว่า One Battle After Another เป็นหนังที่หยิบประเด็นการเมือง เชื้อชาติ และสีผิว มาเล่าได้สนุกครบรสมาก มีทั้งความตื่นเต้น ลุ้นระทึก จิกกัดได้เจ็บแสบ และตลกร้ายขั้นสุด หนังไม่ได้เน้นเดินเรื่องเร็ว ใช้วิธีค่อยๆเล่าเรื่องและพาคนดูไปสำรวจสิ่งต่างๆ ตลอดเวลาเกือบ สาม ชั่วโมง คนดูจะรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลา เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อบ้าง ฉากแอคชั่นอลังการและมันมากๆ หนังเรื่องนี้ได้รวมนักแสดงเบอร์ใหญ่ไว้เพียบ ทั้งลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ชอน เพน และเบนิซิโอ เดลโตโร ซึ่งแต่ละคนโชว์ฝีมือการแสดงขั้นเทพออกมาได้ชวนตะลึงทุกคน นอกจากนั้นยังมีนักแสดงดาวรุ่งอย่างเชส อินฟินิตี้มาร่วมแสดงด้วย ซึ่งบอกเลยว่าแสดงเก่งมากครับ พากย์ไทยก็ทำออกมาได้ดีเลย เลือกนักพากย์มาได้เข้ากับแต่ละตัวละครมาก ใครชอบหนังแอคชั่นระทึกขวัญที่สอดแทรกประเด็นการเมือง ดูแล้วบันเทิงและวายป่วงตลอดทั้งเรื่อง ตามไปดู One Battle After Another กันได้เลย ฉายแล้ววันนี้ที่ Major Cineplex